แกแกนัดกันแกกินอะไรดีอ่ะเอ้ยแล้วแต่แกแกเป็นคนนัดแกอยากกินอะไรแกเลือกเลยอุ้ยไม่เอาอ่ะเลือกไม่ได้อ่ะมึงกำหนดชาติมาก็ได้แล้วสุดท้ายเราก็เป็นคนเลือก
อืม
แล้วไงไม่อร่อยโดนด่าแล้วมึงอยากกินอะไรอ่ะ
<laughs>
รายการคิดก่อนขึ้น รายการเมาส์มอยดับอารมณ์ร้อนระหว่างเพื่อนสาวคิดบวก ที่พร้อมจะบวกทุกปัญหา และพบกับคุณหมอจิตแพทย์เพื่อนซี้ที่ขอพักหน้าที่ชวนทุกคนมาคิดก่อนขึ้น เบรกทุกปัญหาขัดใจ พร้อมแอบแฝงข้อคิด
โอ้ยรำคาญ
รำคาญ
หมอนัดเพื่อนปัญหาเดิม
รำคาญอะไรจ๊ะ อ่าฮะ
แกแกนัดกันอ่ะพอนัดได้เสร็จปุ๊บแกกินอะไรดีอ่ะเอ้ยแล้วแต่แกแกเป็นคนนัดแกอยากกินอะไรแกเลือกเลยอุ้ยไม่เอาอ่ะเลือกไม่ได้อ่ะมึงกำหนดชาติมาก็ได้อยากกินชาติอิตาเลียนอยากกินชาติไทยชาติลาวชาติอะไรอ่ะบอกมาเดี๋ยวคิดให้ ไม่เอาอ่ะแกคิดเลยแต่ว่าช่วงนี้อยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะส้มตำไหมล่ะส้มตำไม่เอาอ่ะเดี๋ยวท้องเสียช่วงนี้ท้องไม่ค่อยดี งั้นกินอะไรอ่ะ ผัดกะเพราเอาง่ายๆอุ้ยไม่เอาแก basic ไป อยากกินอะไรแบบใหม่ๆไปกินเกลือให้เกลือไปเลยเป็นก้อน
อ่ะ อ่า
ให้เกลือก้อนใหญ่เลยเกลือกรวดไปนั่งอมคืออะไรอ่ะแล้วสุดท้ายเราก็เป็นคนเลือก
อ่า อืม
แล้วไงไม่อร่อยโดนด่าแล้วมึงอยากกินอะไรอ่ะ
<laughs> อืม
อืม
จริงๆปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่เกิดแค่เพื่อนเนาะจริงๆเราก็จะเห็นในโซเชียลมีเดียมีคนบ่นเยอะเลยว่า
อืม
เพื่อนเนี่ยไม่เลือกร้านอาหารไม่ได้แต่เพื่อนเนี่ยอาจจะยังไม่หนักเท่าแฟน
อืม เออ
เออถ้าเป็นแฟนหรือว่าคนที่คบกันอยู่เนี่ยโหปวดหัวมากเลยและปัญหาเนี้ยเหมือนเล็กๆนะแต่เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งของคู่เยอะมากเลยอะที่ต้องมาปรึกษาเพราะว่าการที่ไม่ยอมเลือกกันนี่แหละ
อืม อืม ภาพรวมมันคือการผลักภาระ
จริงๆหลายๆคนก็มองอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าอ้าวทำไมต้องเป็นภาระฉันตลอดเลยแต่
อืมก็คิดบ้างสิอยากกินก็ก็คิดสิ
อ่าแต่จริงๆอ่ะต้องต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสาเหตุที่มาที่ไปอยู่เนาะ
อืม อืม
ก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าเขาอาจจะอยากจะแกล้งเราหรอกแต่ว่าบางคนเนี่ยที่เขาตัดสินใจเลือกไม่ได้หรือเลือกลำบากอ่ะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเกิดความแบบไม่มั่นใจหรือความเกรงใจเพราะกลัวแบบเดี๋ยวเลือกไปแล้วมันไม่ดีพอแล้วแบบทำให้เขาแบบว่าคนรู้สึกผิดหวังอะไรเงี้ยคนอื่นผิดหวังก็จะไม่กล้าเลือกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความรู้สึกที่ต้องการแท้จริงในใจอ่ะมันโคยโพยพุ่ง
อืม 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 ก็พูดออกมาเพราะแค่
อ่า
เลือกอาหารที่ตัวเองจะกินยังเลือกไม่ได้อนาคตจะไปเลือกอะไร
อ่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนถ้าแบบชัดเจนอย่างนิ้มอ่ะก็รู้เลยว่าจะกินอะไรก็อ่ะเสร็จไปเลยมันก็จบ
อืม อืม
แต่บางคนเนี่ยมันก็ถูกความเกรงใจถูก
ไม่กล้าพูดออกมา
ความกังวลอ่ะมันครอบงำไปหมด
อยากกินหมูป่ากลัวเพื่อนหาว่าแบบเมาคีล่าสัตว์อะไม่กล้าบอก
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
มันมันก็มีหลายสาเหตุก็กลัวเพื่อนไม่กินกลัวแบบไม่ไม่พอใจไม่โอเคมันมีความคาดหวังหลายอย่างแต่ปัญหาเนี่ยมันจะไม่เกิดนะถ้าเราให้คนอื่นตัดสินใจแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคทุกอย่างตามที่คนอื่นโอเค
อืม อืม ผักภาระเออตามนั้นกินได้
อันนี้จะไม่เกิดปัญหาเลยอ่ะฉันไม่รู้กินอะไรเธอดีอ่ะเธอเลือกมาอ่ะโอเคไปด้วยกันอันนี้จบแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนไอ้ความต้องการจริงๆอ่ะมนโพยพุ่งขึ้นมา
อ่า อืม อ่า
แล้วอยากจะมาบอกว่าฉันจะเอานู่นมันมันไม่ได้อย่างใจอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับไอ้ความไม่ได้ดั่งใจของของคนที่ไม่ยอมเลือกนี่แหละ
อ่า อืมอืม อืม
อันนั้นปัญหามันก็ได้เกิดต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนาะอันนั้นวิธีการจริงๆอ่ะหมอว่าอันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างปวดหัวมากเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดคอขาดบาดตายแต่มันก็สามารถเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการตีกันได้สูงมาก
อืม อืม เออเหม็นหน้าไม่อยากเจอแล้วว่าคราวหน้าค่อย่เจอคิดได้เมื่อไหร่ค่อยมาบอกแล้วกัน
ใช ใช่งั้นก็ต้องฝากไว้นะครับ เพราะบางทีการครอบงำหรือเก็บความรู้สึกข้างจริงๆเอาไว้ข้างในเนี่ย สุดท้ายมันก็เกิดความอึดอัดใจต่อตัวเรา ดังนั้นบอกความต้องการของเราไปแต่แรกเลยก็ดีกว่า หรือถ้ารู้สึกว่าบางทีเอ๊ะอยากให้คนนึงเป็นคนเลือกด้วยเนี่ย ก็อาจจะตกลงกันได้ บางคู่ก็อาจจะบอกว่าวันนี้ฉันตกลง วันหน้าเธอเป็นคนเลือกนะ เราก็จะได้ไม่ต้องเกิดความลำบากใจซึ่งกันและกัน จะได้ทานในสิ่งที่ตัวเองชอบไปในสิ่งที่ต้องการไปทั้งคู่เลยนะครับ
หรือว่าอย่างสมมติแบบ จนวินาทีสุดท้ายแล้วนัดกันมาเป็นอาทิตย์ละวันเนี้ยวันนัดละ จะออกจากบ้านแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางตัวเองเนี่ยตกลงไปไหนอ่ะ
อ่ะ
เราจะทำยังไงกับมันดี
งั้นงั้นก็มีวิธีอย่างนี้เลยนะครับสำหรับการเอาตัวรอดการเลือกร้านหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม
วันนี้จะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกว่าโอ้ฉันรอต่อไปไม่ว่าไม่งั้นเกิดปัญหาแน่อีกฝ่ายหนึ่งก็คงจะต้องยอมตามแน่ตัดสินใจเลือกเลย
อืม อ่า อืม
เราเป็นคนเลือกและมีคนกำหนดการเลือกเลยแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเลือกไปแล้วกรณีนี้อีกฝั่งหนึ่งน่าจะงอแงแน่นอน
อืม อืม
ทำกติกาให้ชัดเจน
อืม
หนึ่งวันนี้ใครเป็นคนเลือกจับฉลากเอา
อ่า
ถ้าเลือกไม่ได้เราอาจอ่ะ
ไม่ไป
ใจเย็นๆใจอย่าเพิ่งขึ้น ทางเลือกที่สองแบ่งเวรกันให้ชัดเจนแต่แรกเลยเดือนนี้เธอเป็นคนเลือกอาทิตย์นี้เป็นคนเลือกนะ
อืม อืม
หรือวิธีที่สามอาจจะบอกระบุเลยว่าไม่เอาอะไรบ้างติ๊กออกค่าออกให้หมด
อืม
อย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าไอ้เหลือที่ช้อยเนี่ยตกลงกันให้เสร็จเราเลือกกันในสิ่งที่ค่าตัวที่ไม่โอเคออกไปแล้ว
อืม อ่า
หรือบางทีบางทีก็ใช้วิธีที่สี่ครับก็คือวิธีประนีประนอมเลยว่าถ้าเราอยากกินอะไรเรารู้ในใจอยู่สองช้อยแล้วอะเราอาจจะตัดช้อยที่มันเยอะเกินไปเพราะว่าถ้าช้อยเยอะเกินไปอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเลือกไม่ถูก
อืม
อาจจะเหลือมาสองที่เลยว่าร้านนี้หรือร้านนี้เธอเลือกมา
อืม
อย่างนี้อาจจะง่ายขึ้นนะครับสำหรับบางคู่นะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเกรงใจหรือว่าจริงๆอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์เลือกเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวตัวเราอ่ะกลายเป็นคนกำหนดมากเกินไปหรือเปล่ากลัวว่าเราจะกลายเป็นที่ตั้งมากเกินไปหรือเปล่าปัญหาเหล่านี้มันไม่ใช่เกิดจากความรู้สึกไม่ดีถูกไหมครับมันเกิดจากความรู้สึกหวังดีต่อกันและกันนั่นแหละอันนั้นวิธีการก็อาจจะให้มันง่ายขึ้นคือเราอาจจะมีทางเลือกในระดับหนึ่งอาจจะตัดตัวเลือกที่เยอะเกินไปออกมาเราเองก็จะได้เลือกเขาเองก็จะได้เลือกบางทีก็ทำให้เรื่องมันง่ายขึ้นนะครับ
อืม
นิ้มจ๊ะวันนี้กินข้าวมันไก่หรือราดหน้าดี
อืม กินข้าวราดหน้าไก่แล้วกัน